สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบ นะครับ กันยานะฮะ วันศุกร์และนะฮะไวเหมือนกันเนาะ เราก็มาวันจันทร์อังคารแป๊บๆอยู่เลยนะโอ้ไวนะครับก็ทำอะไรนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษหน่อยครับวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะฮะ ก็ อีกสักวันหนึ่งครับที่โล่งๆว่างๆนะครับใครที่ยังไม่รีบร้อน ก็เอาไว้ก่อนนะฮะ แต่ถ้าใครที่รีบร้อนนะฮะทำอะไรก็เตรียมความพร้อมนะครับ การเตรียมความพร้อมเนี่ย มันทำให้วันนั้นนะฮะ เรียกว่ามีปัญหาน้อยลงนะครับปัญหาต่างๆน้อยลงนะฮะ บางทีนะ ถ้าเราได้ฤกษ์ ที่แบบเป็นมงคลนะครับแล้วเราไม่ได้เตรียมความพร้อมนะครับมันมีบ่อยครั้งที่ฤกษ์นั้นถูกเลื่อนนะฮะเหมือนกับว่าฤกษ์ต้องมีอุปกรณ์ในการไหว้นะครับสมมติว่าจะ ลงเสาเอกนะครับตั้งเสาเอกนะฮะ ก็ต้องมีช่างมีอะไรก็ตามครับมีต้นกล้วยมีผ้าสามสีนะฮะแล้วอุปกรณ์หลายๆอย่างครบเลยนะครับ เริ่มเพื่อนรู้ไหมว่า เวลาที่เขา ตั้งหรือว่าเวลาพวกนี้ของส่วนใหญ่ต้องค่อนข้างครบนะ มันมีความเชื่อนะครับว่าถ้าขาดปุ๊บ มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับถ้าต้องตั้งพิธีเสาเอกอะไรก็ตามนะฮะหรือว่าทำการมงคลอื่นๆนะครับ ปรากฏว่า บางแห่ง ไม่ได้เตรียมการให้พร้อมคือไม่ได้เช็คนะฮะพอถึงเวลานะครับเอาลืมดอกไม้โปรย เอาลืมผ้าสามสีเฉยเลย ลืมคือมันมีแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะฮะลืมต้นกล้วยนะครับจะไปตัดต้นกล้วยที่ไหนคือโอ้โหมันฉุกละหุกนะฮะกลายเป็นทะเลาะอย่างแรงนะครับ แบบผมเคยเจอเองเลยนะฮะคือ มีบ้านหลังนึงนะฮะที่เคยไปสร้างให้นะฮะ เขา ลืมของนะฮะ ทางสามีเขาก็โอ้โหด่าภรรยาแบบ แรงมากเลยนะฮะ ทางภรรยาเขาก็ด่ากลับนะฮะ ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดเขาอะไรอย่างเงี้ยครับกลายไปว่าวันเลิกดีนะเออแต่คนทะเลาะกันแรงนะครับ กลายเป็นแบบสุดท้ายฉุกละหุกนะฮะ แล้วก็ ภรรยาก็เดินนะครับ ไม่วงไม่ไหวแล้วแล้วก็เดินกลับขึ้นรถนะฮะแล้วก็ขับรถกลับบ้านไปเลยครับกลายเป็นโอ้ฤกษ์พังเลยนะอืมแต่ที่ฤกษ์ดีนะฮะฉะนั้น แต่ถ้าเราเตรียมความพร้อมนะฮะทุกอย่างพร้อมหมดนะครับแต่เราวันฤกษ์ดีๆเราไม่มีฤกษ์ดีๆเราไม่ว่างนะครับต้องมีงานต้องไปประชุมต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็ใช้ฤกษ์ที่เราสะดวกนะครับบางทีมันจำเป็นจริงก็ใช้ได้นะแต่ว่าถ้าเตรียมความพร้อม ครบถ้วนนะครับ พอวันดังกล่าวเริ่มตั้งแท่นพิธีเริ่มไหว้เริ่มสวดสุดท้ายโปรยข้าวตอกดอกไม้นะฮะถ้ามันราบรื่นเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันสะดวกนะฮะมันรู้สึกว่าเออเหมือนเทวดาดลใจนะครับขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเทวดาบางทีเขาก็อธิษฐานจิตกันนะ วันนี้ไม่มีฤกษ์ขอให้เรื่องนี้เป็นฤกษ์เทวดานะฮะเทวดาบันดลใจให้วันนี้เป็นวันดีนะครับบางทีก็ใช้วิธีนี้นะครับ ก็ทำต่อนะฮะ บ้านก็อยู่ราบรื่นนะฮะก็มีก็เยอะนะฮะแต่ถ้าฤกษ์ดีเนี่ยถ้าไม่เตรียมความพร้อมเนี่ยเห็นหลายครั้งเลยฮะไม่ได้ใช้นะครับทะเลาะกันแรงมากนะฮะโอเคครับมาดูต่อ เรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีพิเศษนะครับคือ เลขหกครับเลขต่อมาคือเลขสี่นะฮะเลขต่อมาคือเลขหนึ่งครับเลขสุดท้ายคือเลขห้านะครับเลขที่ ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือเลขแปดนะครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีน้ำเงินครับ สีต่อมาคือสีขาวนะฮะสีต่อมาคือสีส้มสีสุดท้ายนะฮะคือสีเขียวส่วนสีที่ วันนี้เลี่ยงๆครับคือสีดำนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ซ้ายขวานะครับวันนี้ก็เลือกซ้ายสวนะฮะฝั่งซ้ายด้านซ้ายล็อกซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าจะเป็นต้องเลือกนะครับเอาซ้ายไว้นะแต่ถ้า เรามีทิศทางของเราประจำอยู่หรือว่าชัวร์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 อยู่แล้วก็เอาทิศประจำของเรานะครับแต่ถ้าเราจำเป็นต้องเลือกก็ใช้เลือกเรียกว่าวิธีเลือกนะฮะซ้ายขวาพยากรณ์แบบนี้นะ ส่วนบนล่างครับวันนี้เลือกล่างนะครับ ด้านล่างนะฮะ อะไรก็ล่างๆไว้นะครับจะดีเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้ฮะแล้วก็นะครับในคลิปนี้นะฮะ บางทีมันแบบคลิปแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะคือราศีใดนะฮะ แค่หายใจนะครับก็ผิดแล้วนะโอ้ใครเจอสภาพแบบนี้เพื่อนๆเคยเจอไหม แบบพูดอะไรก็ผิดนะฮะ คิดก็ผิดนะฮะบางทีกำลังคิดเลยรู้ได้ไงคิดแบบนี้นะฮะโดนด่าอีกนะครับอะไรเงี้ยบางคนเขามีส่วนใหญ่จะเป็น ครอบครัวนะฮะเป็นแฟนกันอ่าหรือว่าบางคนก็เป็นพ่อแม่ลูกนะครับบางทีนะ เวลาที่คนหนึ่งเหมือนกับไม่พอใจ หรือเหมือนกับ ทำอะไรก็ผิดอะนึกออกไหมฮะอย่างพ่อแม่บางทีเขาก็ไม่มีนะรักลูกบางคนนะฮะมากที่สุดอ่าส่วนใหญ่จะเป็นลูกคนที่อ่อนแอหรือว่าลูกคนที่ เหมือนกับยังตั้งตัวไม่ค่อยได้นะฮะ คุณพ่อคุณแม่จะดูแลเป็นพิเศษนะฮะส่วนลูกที่สตรองแข็งแกร่งฉันดูแลตัวเองได้ฉันป่วยฉันก็หาวิธีทำให้หาเองได้ แล้วก็ไปเรียนก็ไม่ต้องรับไปส่งเดี๋ยวไปเองได้คือเมื่อไหร่ที่แข็งแกร่งนะครับ ก็จะมีบางบ้านที่คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะ ดูแลนะครับ ประคบประหงมคนที่ เรียกว่าทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะฮะเป็นไหมเออก็บางทีก็มีนะฮะไม่ใช่มีมีนะครับบางคนบอกมีด้วยหรือโอ้เยอะนะฮะเยอะจริงๆนะฮะเจอหลายหลายบ้านเหมือนกันนะ เรียกว่าคนที่แข็งแกร่งจะเป็นคนที่ ได้รับอะไรน้อยที่สุดนะฮะประมาณนี้ครับใครดูเรื่องหลานม่าไหมนะฮะ จะเห็นไหมฮะพี่ชายเนาะเออ เดี๋ยวเล่า spoil คนจะงงนะฮะมาเล่า spoil ไหมฮะเนี่ยครับก็ให้รู้ว่าบ้านมันก็จะมีแบบนี้นะฮะบางคนมีเฉพาะบ้านคนจีนหรือเปล่า ผมว่าไทยก็มีนะเออไทยก็มีนะหรือหรือประเทศไหนๆก็อาจจะมีบ้างนะครับมีคละนะฮะประเภทแบบ ลูกที่แข็งแกร่งสุดจะเป็นคนที่ได้อะไรน้อยนะฮะแล้วก็ เหลียวแลน้อยนะฮะแล้วก็ได้รับคำชมน้อยนะฮะ โดนด่าอีกนะฮะทำผิดนะครับเนี่ยฮะอันนี้กรณีถ้าเป็น คนส่วนใหญ่เป็นแฟนนะฮะแค่หายใจก็ผิดครับลองไปดูนะฮะก็ในคลิปดูได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ครับในช่วงนี้ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ ดาวพุธจะย้ายนะครับดาวพุธย้ายละ ย้ายจากตำแหน่ง เดิมคือราชาโชคและมหาจักร จะย้ายโคจรมาเป็น มหาอุดนะครับเหมือนก็ มีกำลังวังชามากขึ้นนะฮะ แต่ว่ามันก็ไปสัมพันธ์กับดาวราหูเนี่ยจากนี้ไป fake news จะเยอะ ถูกใส่ร้ายใส่ความกันเยอะแล้วก็มิจฉาชีพนะครับมาเต็มตัวครับดาวพุธราหูนี่มาทีไรคู่นี้เจอกันทีไรครับ พวกมิจฉาชีพคนจ้องหักหลังคนแทงข้างหลังคนนินทา พวกนี้เขาทำงานนะครับเขาจะทำงานไม่เยอะมากเลยฉะนั้นถ้าคนรอบตัวเรา ถ้าเรา เห็นหรือรู้ว่าใคร ชอบใส่ร้ายใส่ความคนไหนชอบหักหลังแทงข้างหลังคนไหนเอาดีเข้าตัวนะครับเอาเรื่องไม่ดีให้คนอื่นนะฮะหรือเป็นคนอิจฉาริษยาฮะใครที่ มีคนรอบตัวนะครับมีลักษณะแบบนี้ครับเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของเขาที่เขาจะ ออกมา แสดงฤทธิเดชนะครับเป็นพิเศษฉะนั้นก็ระวังคนเหล่านี้เป็นพิเศษด้วยนะฮะใครที่มีคนรอบตัวบางทีเรานึกออกไหม เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรารอบตัวหรือว่าคนรู้จักเรามีใครแบบเป็นคน ชอบหักหลังแทงข้างหลังไหมหรือชอบนินทาคนอื่นเขานะฮะบางทีเรานึกหน้าคนนั้นเลยเนี่ยครับคนเหล่านั้นแหละช่วงนี้เขาจะทำงานเป็นพิเศษนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยครับอันนี้พวกเพื่อนร่วมงานเราไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่า เราระวังได้แต่บางทีการจะร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครในช่วงนี้เพื่อนๆต้องตรวจเช็คดีๆนะหรือคุยให้ชัดเจนนะฮะ แล้วก็ถ้าจะทำเอกสารสัญญา ช่วงนี้ต้องคุยให้ชัดเจนนะครับเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ไปนะครับ มันจะมีโอกาสที่หลุดตกหล่นนะฮะแล้วก็มันจะเป็นช่วงที่ จะเป็นพวกแอปเกี่ยวกับแบงก์แอปใหญ่ๆนะครับจากนี้ไปเดี๋ยวสังเกตนะ พังล่มอ่าล่มนะฮะเรียกว่าล่มดีกว่า ล่มอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับมันคงไม่คงไม่ใช่แบบเป็นวันนะครับแต่จะมีฮะเดี๋ยวแอปใหญ่ๆ เราจะเคยเห็นไหมฮะบางทีแอปแบงก์หรือว่าแอปของ ไม่รู้ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆนะฮะ YouTube นะครับหรือเป็น อ่า Facebook นะฮะอะไรก็ตามนะ Instagram นะฮะอะไรเงี้ยเนี่ยจะมีรวนระบบจะรวนนะครับหรือระบบส่วนตัวในเรื่องงานของเราครับไฟล์ข้อมูล สูญหายหาไม่เจอไปดันไปเผลอลบ ดันไปลบรูปเนี่ยจากนี้ไปจะมีลักษณะแบบนี้กันบ่อยนะครับนี่คือสิ่งที่เตือนล่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยทยอยเตือนเพราะว่า ถ้าพูดรอบเดียว แล้ว อาณาเขตอิทธิพลมันอยู่หนึ่งเดือนเดี๋ยวลืมกันหมดนะฮะก็จะ ซอยในการที่จะ พูดบ่อยๆนะครับ อย่าบ่นอย่าเบื่อกันนะอย่าอยู่ไอ้อีกสามวันมาเตือนอีกแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งมาเตือนอีกแล้วนะฮะก็พยายามอยากเตือนนะฮะเพราะบางคนหนึ่งบางคนไม่ได้ฟังในช่วงนี้ด้วยหรือว่าบางท่านอาจจะลืมนะครับก็จะได้ไม่พลาดกันนะเราดูช่องเราต้องให้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยบ้างนะครับโอเคครับ จบครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณที่ support ด้วยกันมานะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่ได้คอมเมนต์ไม่เป็นไรครับเข้ามาทำ timestamp นะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่มาเป็น member นะครับขอบคุณที่ดูแลกันครับ ดูดวงสิบสองราศีครับ ราศีตุลครับราศีพิจิกแล้วก็ราศีธนูฮะเริ่มที่ราศีตุลครับวันนี้คนราศีตุลต้องระวังนิดนึงนะฮะดาวหลายดวงโคจรอยู่ตำแหน่งวินาศเล็งดาวราหูระวังความผิดพลาดหลุดตกหล่นวันนี้เป็นวันที่ประคองประคอง สถานการณ์หรืองานก็ทำงานทั่วไปนะก็คือก้มหน้าก้มตาทำงานนะครับในภารกิจของเราทั่วไปแต่ระวังเรื่องคน หักหลัง พูดถึงเราในทางที่ไม่ดีหรือมายั่วยุอารมณ์นะครับ แล้วก็เตรียมแผนสำรอง ว่าถ้าวันนี้อยู่ๆมีเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เป็นไปตามที่ เราตั้งใจไม่เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะครับเราก็จะได้ เข้าไปแก้ไขด้วยไวเพราะว่านี้ต้องมีสมาธิในการทำงานแล้วก็ค่อยๆประคองถ้ามีอุปสรรคแล้วก็มีอารมณ์ขึ้นลงก็ต้อง control อารมณ์ด้วยนะฮะ ชัวดาวข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือ มันมีคนช่วยเหลือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนนะฮะแต่ผมก็ยังห่วงกังวลนิดนึงตรงที่ อะไรที่มันแทรกด่วนเข้ามา มันจะสร้างปัญหาให้เรา ไม่ค่อยสบายใจนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราทำหรือภารกิจหรือว่าผลงานที่เราทำวันนี้ มันมีอุปสรรคนะครับมันไม่ง่ายวันนี้มีอะไรที่ไม่ง่ายแต่มันไม่ใช่แบบโอ้โห ย่ำแย่หรือว่าเจอเรื่องเสียหายหนักหน่วงไม่ครับ มันแก้ได้ทุกเรื่อง เพียงแต่ว่าบางเรื่องมันไม่เป็นไปตาม ตารางนัดตารางงานหรือตารางเวลาหรือในตามที่เราเข้าใจนะครับฉะนั้นวันนี้ทำงานทั่วไป แล้วก็ อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่เสี่ยงๆยังไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ แล้วก็พยายามค่อยๆแก้ปัญหาทีละเรื่องนะครับโอเคต่อมา ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะครับจังหวะดาวดีตรงที่มันหมุนเงินหรือได้ซื้อของถูกใจ วันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแผนเรื่องของการใช้เงินหรือซื้อเข้าของเครื่องใช้นะครับวันนี้คือมีอะไรที่ ไม่ได้ ตั้งใจจะซื้ออยู่ๆก็ซื้อนะฮะที่ตั้งใจอยู่ๆก็ไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ยฮะคือมันจะมี ความเปลี่ยนแปลงเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินนะครับแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลนักเพียงแต่ว่าเราอาจจะใช้เงินในมุมที่เราไม่คิดว่าจะใช้นะฮะโอเคนะโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรครับแต่ต้องระวังค่าใช้จ่ายฉับพลันมากกว่านะฮะต่อมาเรื่องของ ดาวความรักนะฮะ ช่วงนี้คนที่โสดดวงดีครับถ้าโสดคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีหรือชอบมีโอกาสผูกพันมากกว่าเดิมคนโสดมีโอกาสจะ เรียกว่า คุยแล้วสนิทกันมากกว่าเดิมนะฮะก็ถือว่าจีบหรือใกล้ชิดได้นะครับแต่ต้องระวังคนที่มีคู่มีแฟนแล้วหรือว่าบางทีคุยแล้วจะเจอ เขาอาจจะรุกนะครับเราไวกว่าเดิมนะฮะคุยคุยอยู่รู้สึกว่าเขา เริ่มเข้าหาไวขึ้นนะฮะบางคนเขากลัวอ่าก็ค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันนะฮะส่วนคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักช่วงนี้เด่นนะฮะ พอจะพึ่งพาอาศัยไหว้วานหรือให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับพอจะ ให้ช่วยในเรื่องต่างๆเรื่องสำคัญสำคัญเออว่าไปนะฮะช่วงนี้คนที่มีคู่มีแฟนดวงเด่นในเรื่องของการใช้งานนะฮะหรือขอคำปรึกษานะครับสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวัง ปวดหัวเป็นไข้โรคประจำตัวย้อนกลับมานะครับท่านอยู่ในวัยสวก็ระวังโรคประจำตัวเหมือนกันแล้วก็มีดวงป่วยแบบฉับพลันนะฮะฉะนั้นดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะครับต่อมาชาวราศีพิจิกครับ มุมดาวการงานครับคือดาวอาทิตย์โคจรอยู่ตำแหน่ง ลาภะโชคลาภนะครับว่าไปช่วงนี้ดวงเด่นเรื่องของการสปีดงาน แก้ปัญหางาน รับงานมาทำหรือเคลียร์งานนะครับแปลว่าเนี้ยมีความคืบหน้าในภารกิจ เรียกว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะฮะผลงานดีอุปสรรคระวังเรื่องคนผิดนัดผิดสัญญาหรือหลุดหลงลืมด้วยตัวเองนะครับ ง่ายๆคือณวันที่ดวงเรื่องงานเด่นคือผลงานดีเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีอุปสรรคนะครับมันมีมันมีตลอดแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราจะแก้ปัญหาแล้วก็เคลียร์เรื่องอุปสรรคได้ไวกว่าปกติ ช่วงนี้ดาวพุธวาจาเด่นพูดคุยตำแหน่งเป็นลาภะแปลว่าพูดแล้วมีโชคลาภนะครับ ฉะนั้นถ้าจะคุยเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับผลประโยชน์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หรือเรื่องงานสำเร็จนะฮะวานให้ใครช่วยเหลือบางเรื่องสำเร็จนะครับช่วงนี้งานมีความต่อเนื่องก็คือถ้ามันมีอะไรที่ติดติดขัดขัดมันจะมีตัวช่วยแล้วก็ทำให้งานมันผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับให้สบายใจอยู่นี้ได้นะฮะแต่ผมวกมาเรื่องของเงินนิดนึงนะครับในช่วงนี้ มุมดาว ค่าใช้จ่ายฉับพลันมันมีเข้ามานะฮะ วันนี้อะไรที่ไม่ไม่คิดจะซื้อซื้อเฉยเลย ไม่คิดว่าต้องจ่ายเออจ่ายเฉยเลยนะฮะ หรือต้องจ่ายเงินแทนใครอย่างเงี้ยนะหรือคนกู้ยืมต้องระวังนะครับ จังหวะดาวมันเด่นตรงที่หมุนเงินได้หรือซื้อของถูกใจ แต่รายจ่ายจุกจิกนะครับหรือว่ามีคนมากู้ยืมเราก็คอยป้องกันระวังกันแล้วกันนะครับ ค่าใช้จ่ายจุกจิกมันเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปซื้อ เพื่อความสุขตัวเองหรือใช้เพื่อซื้อของให้กับคนที่รักนะครับแปลว่าช่วงนี้ก็คุ้มค่าในการหมุนเงินใช้เงินนะเพียงแต่ว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะฮะแล้วก็ประการต่อมาดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้คนที่โสด ถือว่าดวงดีนะฮะถ้าโสดคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกผูกพันกับเรานะครับฉะนั้นถ้าเราโสดอยู่แล้วชอบให้คุย หรือค่อยๆส่งสัญญาณบอกเขานะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งทางใดทางหนึ่งนะฮะ แล้วมันจะมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกว่าเดิมแล้วก็มาดูกันว่า คุยคุยในเราสบายใจหรือว่าคุยแล้วรู้สึกโอ้ไม่ใช่เราก็ได้ถอยนะครับอย่างน้อยให้รู้ว่าช่วงนี้ สามารถจะคุยหรือเริ่มต้นได้นะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนช่วยดาวความรักแฟนยังพอพึ่งพาอาศัย ไหว้วานให้ช่วยบางเรื่องได้ จังหวะดาวแฟนเสริมบางเรื่องนะฮะคงไม่ได้ใช้ทุกเรื่องแต่ว่าอย่างน้อยเขาก็พอจะเป็นที่พึ่งทางเรื่องต่างๆนานาให้กับเราได้นะครับจังหวะดาวเด่นเรื่องของช่วงนี้สุขภาพร่างกายนะครับถ้าป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะฟื้นตัวได้ไวนะครับเพียงแต่ว่าระวังดวงอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือเข้าของเครื่องใช้บางอย่างสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะฮะแล้วก็เรื่องของ มีจะเรียกว่าโรคประจำตัวครับต้องระวังนะฮะส่วนคนที่อยู่ในวัยสวนะครับ ปวดหัวตัวร้อนร้อนในกรดไหลย้อนให้ในวัยสวอีกอย่างครับต้องระวัง คือโรคประจำตัวเช่นเดียวกันนะครับจังหวะดาวผมเตือนนิดนึงว่าถ้าใคร ที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้นะฮะ จะพยายามดูแลนะฮะหรือว่า ให้กำลังใจเขานิดนึงฮะเพราะว่าเขาอาจจะเครียดกังวลหรือมีความทุกข์วิตกอะไรบางอย่างนะฮะเราก็จะได้ช่วยได้ทันเวลานะครับจังหวะดาวอีกอย่างครับในระยะนี้มุมดาวเกี่ยวกับ เรียกว่าโชคฮุกฟุกนะฮะเออมันเป็นโชคจากเรื่องงานโชคจากวาจาโชคจากผู้ใหญ่เมตตาหรือ โชคจากการแก้ปัญหานะครับฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรรีบทำได้ทำ อะไรที่เราอยากลองดูหรือลองเทสอยากลองทดลองอยากจะลอง อะไรใหม่ๆกับชีวิตนะครับก็เริ่มขยับขยายทำได้นะครับโอเคเนาะต่อมาครับชาวราศีธนูนะฮะเรื่องของกิจกรรมภารกิจวันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องของงานเป็นอย่างดีใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวล ไม่สบายใจนะฮะหรือว่ามีเรื่องวิตกก็จะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นเนื่องจากว่าดาวสามดวงโคจรอยู่ตำแหน่งการงานและเป็นดาวที่เสริมทำให้งานมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแผนระหว่างการทำงานอยู่เล็กน้อยนะครับคือถ้าเราวางแผนไว้ว่าเนี้ยเส้นเวลาเราวางแผนว่าจะทำอะไรบ้าง อยู่ๆมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจนะครับแต่ไม่เป็นไรดูโดยรวมแล้วแผนงานแล้วก็ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจก็โอเคนะฮะ แต่ว่าวันนี้อุปสรรคจุกจิกคือเรื่องของ ภารกิจเยอะ มีอะไรให้ทำหลากหลายอย่างและทำแต่ละอย่าง มันใช้เวลามากกว่าปกตินะครับมันก็จะกินเวลา งานกินเวลาส่วนตัวบางเรื่องกินเวลาในการแก้ปัญหานะครับฉะนั้นทำอะไรก็ต้อง รีบเร่งแล้วก็กระชับนะฮะแล้วก็กิจวัตรประจำวันอะไรที่ทำให้เราเสียเวลาทำให้เราไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับตัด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 ออกบ้างนะฮะให้เหลือแต่บางทีนะ งานหลักๆงานเนื้อหรือว่าอะไรที่มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเรานะครับพยายามตัดบางอย่างที่มันรกสมอง บางอย่างที่มันรู้ไปก็เท่านั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเรื่องใหม่ก็มาอีกก็ตัดทิ้งไม่ต้องไปตาม ไม่ต้องไปตามข่าวตามอะไรมากนะฮะนี่ผมกำลังจะสื่อว่าภารกิจต่างๆช่วงนี้มันจะเยอะถ้าเรา สนใจทุกเรื่องนะฮะมันจะทำไม่ทันแล้วมันจะเครียดในเวลาต่อมานะครับโอเคนะ ต่อมาเรื่องของแต่ว่าเรื่องของเงินทองนะฮะระยะเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการกินการเดินทางยานพาหนะแล้วก็การพบปะสังสรรค์ผู้คนหรือบางทีได้ซื้อของถูกใจจะให้ตัวเองหรือให้กับคนที่รักกันนะฮะฉะนั้นช่วงนี้กิจกรรมเรื่องเรื่องเงินทองมันจะอยู่แถวๆประมาณแบบนี้นะฮะใครค้าขายอยู่ที่ขายดีครับ มีโอกาสทำกำไรมีโอกาสได้รับที่คาดไม่ถึงมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาหรือว่าปากเป็นเอกเรียกเป็นโทพูดคุยแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะต่อมา ดาวเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของการเงินอีกนิดนะครับช่วงนี้มันมีค่าใช้จ่ายฉับพลันเกิดขึ้นนะฮะค่าใช้จ่ายที่เราคาดไม่ถึง แต่ก็จำเป็นต้องจ่ายนะครับก็ต้องระมัดระวัง ในส่วนนี้ด้วยนะครับจังหวะดาวเกี่ยวกับเรื่องของคนนะครับระยะนี้เตือนนิดนึงว่ามันจะมีคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดหรือว่าพูดไม่ตามไม่ตรงตามที่คุยกันนะครับฉะนั้นก็เตือนเรื่องนี้ด้วยนะฮะต่อมาเรื่องความรักนะครับ ว่าไปนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงเสน่ห์แรงนะครับแรงมากเลยเวลาคุยกับใครเขารู้สึกดีเขารู้สึกผูกพันกับเราเขาจะรู้สึกแบบอยากคุยกับเราต่อเนื่องนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ดวงเรื่องของความรักเด่นต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักก็เด่นกันนะฮะช่วงนี้พอจะ พึ่งพาอาศัยใช้ไว้วานหรือว่าให้แฟนช่วยเป็นที่ปรึกษาบางเรื่องได้ดวงแฟนเสริมดวงเรานะครับก็พอจะเป็นที่พึ่งเรื่องต่างๆที่เราเผชิญในวันนี้อยู่แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับบางทีต้องบอกนะว่าแฟนพอจะช่วยเหลือผลักดันหรือว่าเสริมทำให้เรา ได้อะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับก็เรียกว่าอยู่ที่ว่าเราจะใช้งานเขาถูกหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับบางทีแฟน ก็เหมือนกับ พวก เอ ไอ นะฮะ ใช้คำสั่งถูกต้องเขาก็ทำงานให้เรา ใช้คำสั่งไม่ถูกต้องเขาก็ไม่ทำงานเขาก็ทำอะไรโทรทะเลไปนะฮะก็มีนะฮะโอเคนะครับก็คือง่ายคือเลือกคำพูดที่จะพูดแล้วกันนะฮะต่อมานะครับเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอนี่ระวังสวครับระวังเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็กรดไหลย้อนนะครับดูบทสรุปครับ ชาวราศีตุลเสน่ห์ตุลเสื้อผ้าช่วงนี้เน้นสีมงคลนะครับใบหน้าสว่างสะอาดสบายตานะครับช่วงนี้ต้องระวังวันนี้ครับต้องระวังกิจกรรมต่างๆมีบางอย่างที่ไม่ค่อยชอบมาพากลคือ มีการเปลี่ยนแผนมีระวังการเลื่อนนัดหรือเจอคนพูดไม่เป็นคำพูดแล้วก็งานฉับพลันเข้ามาครับนี่คือสิ่งที่จะเจอของวันนี้แปลว่าช่วงนี้ก้มหน้าก้มตาทำงานไปแล้วถ้ามีอะไรที่มันด่วนฉับพลันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือตั้งใจคือช่างมันนะครับอย่าไปเครียดเพราะว่าจังหวะดาวมันส่งผลแบบนี้อยู่แล้วนะฮะคือมันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากการคาดการณ์ของเรานะฮะมันจะเกิดขึ้นในช่วงจริงก็ สองสาม วันนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมาจุดเด่นอย่างคือการเจรจาพูดคุยช่วงนี้มันมีอุปสรรคเพราะฉะนั้นให้คนไปทำบางอย่างแทนก็ยังพอได้อยู่นะครับต่อมาครับชาวราศีพิจิก เสน่ห์พิจิกเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้น สีสดใสนะฮะใบหน้าสดใสสว่างสดใสครับร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจมีข่าวดีในสิ่งที่รอคอยกิจกรรมต่างๆเด่นเรื่องของโชคลาภคือโชคเรื่องงานหรือได้ซื้อของถูกใจ มีคนให้ข่าวดีหรือถ้ารอคอยสิ่งใดก็ มันจะมีสัญญาณบวกหรือข่าวดีๆในสิ่งนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างคืออาจจะเป็นลูกน้องบริวารใช้งานแล้ว มันก็มึนๆงงๆนะฮะหรือการสื่อสารคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันก็ต้องพยายามคุยและเคลียร์ให้ชัดเจนมีลายลักษณ์อักษรในการคุยนะครับฉะนั้นถ้าดูโดยรวมผลผลลัพธ์ตอบรับดีเพียงแต่ว่ารายละเอียดที่ทำนะฮะหรือระหว่างกระทำอะไรก็ตามบางทีมีการเข้าใจผิด มีปัญหากับคนได้ง่าย ฉะนั้นต้องระวังใจเย็นค่อยๆเคลียร์ค่อยๆแก้แล้วก็ให้อภัยเยอะๆนะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศีธนู เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าช่วงนี้เน้นทูโทนสองสีครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้สว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้เด่นเรื่องของการเคลียร์งานแก้ปัญหาผลงานดีวานให้ใครช่วยเหลือได้มีโชคฟลุกๆเหนื่อยใจนิดนึงคือปัญหาเรื่องงานไม่จบไปสิ้น มีคนอื่นวานให้ช่วยจังหวะดาวมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องการได้ไปไหนที่เราอยากไปนะฮะแต่ว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างเยอะถ้าไปไหนทำอะไรในวันนี้ก็เตรียมเตรียมแล้วก็เผื่อๆเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็มีคนกวนประสาทต้องระวังใจเย็นนะฮะอย่าไปต่อล้อต่อเถียงใครนะครับวันนี้พยายามก้มหน้าก้มตาทำงานไปหรือเลี่ยงการปะทะเลี่ยงการทะเลาะนะครับมันจะมีเหตุให้อารมณ์หงุดหงิดด้วยเรื่องเหตุผลก็ได้ก็ตามได้ง่ายครับชีวิตดวงแฟนเสริมดวงเรา มีอะไรปรึกษาหรือระวังให้ช่วยยังได้อยู่นะครับโอเคฮะจบครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับที่ฟังกลางคืนก็ขอให้นอนหลับมีความสุขนะครับท่านที่ฟังรุ่งขึ้นก็ขอให้มีสิ่งดีๆคนดีๆก็เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ